ก็จะยังไม่สามารถที่จะเริ่มพิธีตักบาตรพระอุปคุตได้นะครับ อ่านะครับ อ่านะครับเดี๋ยวรอเวลาอีกสักครู่นะครับตอนนี้ใครที่ ยังไม่ได้เตรียมความพร้อมก็เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอเวลา เที่ยงคืนนะครับผมต้องเน้นย้ำว่าเราต้องรอเวลาถึงเที่ยงคืนก่อนที่จะได้อัญเชิญพระอุปคุตได้ เดินนำหน้าในการบิณฑบาตตักบาตรเที่ยงคืนในเพ็ญวันพุธหรือวันเพ็งพุธนั่นเองนะครับ รอเวลาอีก สักครู่นะครับรอเวลาอีกสักครู่ตอนนี้ทางคณะพระภิกษุสงฆ์และสามเณรก็ได้มา เตรียมความพร้อมบริเวณศาลาแล้วเช่นกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอเฉพาะแค่ พวกเรานะครับที่จะได้เตรียมความพร้อมในการตักบาตรใน ค่ำคืนนี้ต่อไปนะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนและทางท่านเจ้าคณะอำเภอประโคนชัยท่านได้เล่าประวัติโดยคร่าวๆของพระอุปคุต อุปคุตตัง จะมหาเถรัง ยังยัง อุปัทวังชาตัง วิทังเสติ อะเสสโต มหาลาภัง พระวันตุเม ในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้จบ เข้า สิ่งของที่จะนำมาตักบาตรอธิษฐานขอพร กับผมขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปได้ เดินรับบิณฑบาตในโอกาสนี้ครับขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ ครับ บาทแรกก็ สามารถใส่ อาหารแห้งได้เลยโยธีก็จะนำใส่ในขันหรือท่านจะใส่ในขันได้เลยนะครับ ครับทุกท่านครับวันนี้ ผมขอได้นำเรื่องราวประวัติของพระอุปคุต ในช่วงที่ท่านได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ นำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ เมื่อประมาณปีพุทธศตวรรษที่สองหลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ปรินิพพานนานไปแล้ว ณ นครปาลีกบุตรธานี ปัจจุบันคือเมืองปัตนะ ในทางภาคใต้ของประเทศอินเดีย พระเจ้าอโศกมหาราชผู้ครองราชสมบัติในสมัยนั้น สร้างพระวิหารและพระสถูปเจดีย์ถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ พระองค์ทรงได้ทำการรวบรวมขุดค้นพระบรมสารีริกธาตุจากเจดีย์ต่างๆ เอามารวบรวมไว้ที่สถูปเจดีย์ ที่พระองค์ได้สร้างขึ้น เมื่อมีการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุ เสด็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ทรงปรารถนาอยากจะให้มีการฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมด เป็นการสมโภชครั้งมโหฬารยิ่งใหญ่ ตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน และเพื่อเป็นการสมโภช ให้เป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปราศจาก อุปสรรคอันตราย จึงใคร่ครวญอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นขีณาสพ ที่ทรงอภิญญาญาณ ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ มาเป็นผู้คุ้มครองงาน ให้ปราศจากการรบกวนของพญามารและเหล่ามารทั้งหลาย แต่พระภิกษุสงฆ์ในพระนครปาตลีบุตรในขณะนั้น ไม่มีรูปใดที่สามารถจะคุ้มครองงานฉลองพระสถูปเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ นอกเสียจากพระอุปคุตเถระ มาช่วย ให้เกิดความปลอดภัยในการ สมโภชมหาเจดีย์ซึ่งกล่าวว่าพระอุปคุตองค์นี้ มีปกติสันโดษอยู่องค์เดียวเข้าสมาบัติ เสวยวิมุตติสุขอยู่ในพระมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ภายในมีปราสาทแก้วเนรมิตขึ้นเหนือเป็นรัตนบัลลังก์ จะออกจากสมาบัติหรือเหาะขึ้นมาบิณฑบาตไหน ในโลกมนุษย์ในวันเพ็ญกลางเดือน เท่านั้น พระภิกษุทั้งสองรูป ได้รับหน้าที่ให้นิมนต์พระอุปคุตให้ขึ้นมาจากใต้สะดือทะเล ได้กระทำการชำแรกน้ำทะเลลงไปจนถึงเรือนแก้วอันเป็นที่ประทับของพระอุปคุต พระอุปคุตท่านก็ได้ตอบได้ตอบรับ อย่างยินดี และเอ่ยถามพระเถระที่ลงไปกราบนิมนต์ทั้งสองรูปนั้นว่า พวกท่านมาหาผมในครั้งนี้ มาด้วยเหตุประสงค์อันใด พันตัวพระอุปคุตและนำไปผูกไว้ที่ภูเขา พร้อมด้วยหมาเน่า ทำให้พญามาร ทนกลิ่นหมาเน่าไม่ได้ พญามารจึงยอมแพ้ และเห็นถึงความอัศจรรย์ของบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้จะปรินิพพานนานไปแล้ว แต่ศรัทธาสาธุชนยังเชื่อมั่น ในคุณงามความดีในพระธรรมของพระพุทธองค์ เมื่อพญามารเห็นดังเช่นนั้นแล้วก็ได้ย้อนขึ้นไป ว่าเราได้กระทำความผิดต่อพระพุทธองค์ แม้ตั้งแต่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงนั่ง ประทับคูบัลลังก์ใต้ต้นโพ เราทั้งหลายไม่มีใครได้ พุทธลักษณะของพระพุทธองค์ พญามารท่านได้อยู่ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ขอให้ท่านได้เนรมิตกาย เนรมิตรูปร่าง เป็นพุทธลักษณะของพระพุทธองค์ในสมัยนั้นให้ชาวเมืองและ พระอุปคุตได้เห็นด้วยเถิด พญามารได้ ทำข้อตกลงว่าเมื่อเราเนรมิตแล้วท่านอย่าได้กราบลงเพราะเราไม่สามารถที่จะเสมอเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ทั้งหมดได้ตกลงเป็นที่มั่นหมองว่าเราจะไม่กราบ พระพญามารจึงตัดสินใจที่จะเนรมิตกายเป็นพุทธลักษณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพญามารได้เนรมิตกายเป็นพุทธลักษณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเองได้ทราบไปถึงพระอุปคุต พระอุปคุตจึงได้ปล่อยพญามารนี้ออกมา แต่ก่อนที่พญามารนี้จะกลับขึ้นสู่วิมานสวงสวรรค์ พระอุปคุต และชาวเมืองปากลิบุตร พญามารท่านได้อยู่ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ขอให้ท่านได้เนรมิตกาย เนรมิตรูปร่าง เป็นพุทธลักษณะของพระพุทธองค์ในสมัยนั้นให้ชาวเมืองและ พระอุปคุตได้เห็นด้วยเถิด พญามารได้ ทำข้อตกลงว่าเมื่อเราเนรมิตแล้วท่านอย่าได้กราบลงเพราะเราไม่สามารถตกลงเป็นที่มั่นหมองว่าเราจะไม่กราบ พระพญามารจึงตัดสินใจที่จะเนรมิตกายเป็นพุทธลักษณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพญามารได้เนรมิตกายเป็นพุทธลักษณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าทรัพย์สมบัติจะอยู่ที่ใดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลับที่แห้งที่แจ้งที่เปียกก็ให้มาให้ท่านได้ทันใช้ นะครับได้ใช้ให้หมดหนี้หมดสินให้มีเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สั่งสมบุญสร้างบารมีให้ทรัพย์บังเกิดขึ้นแด่ทุกท่านทันทีทันใดทันที่ปรารถน แต่ผมก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านและที่สำคัญครับอยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันหลากหลายวิธีครับแต่บุญที่เกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือบุญจากการทำทานและบุญที่เกิดขึ้นได้ง่ายต่อจากการทำทานนั่นก็คือการอนุโมทนาบุญ หลายคนสงสัยหลายคนสอบถามมาว่าเอ๊ะถ้าเราเห็นคน ทำด้วยเงินในบุญกุศลนั้นถ้าเราอนุโมทนาด้วยจิตเลื่อมใส นะครับดังพระนักปราชญ์ได้กล่าวไว้แต่การก่อนว่าถ้าเราทำบุญด้วยความปลื้มปีติทานประณีตในธรรม บุญย่อมส่งผลถึงทุกท่านด้วยความปราณีตถ้าเราทำบุญด้วยความฉับพลันทันด่วนทรัพย์สมบัติสิ่งของผลประโยชน์
จะตามทันนะครับฉะนั้นแล้วการตัดสินใจทำบุญแบบทันทีทันใดปลื้มในบุญปลื้มในกุศลทุกครั้งที่ทำระหว่างทำและตามระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ร่วมกันสั่งสมบุญนั้นก็จะเกิดขึ้นบุญนั้นก็จะสำเร็จแก่ท่านในทันทีทันใด
ต้องมีสองคนนะโยม
แล้วนี้ผมจึงขออนุโมทนาบุญครับกับทุกท่านเลยนะครับ
สองคน อืม
ท่านใดที่
ถ้าเราได้ตั้งใจจะทำบุญไม่ว่าจะเป็นบริจาคทานบริจาคทรัพย์หรือบริจาคสิ่งของวัตถุถ้าเราตั้งใจได้นะครับทรัพย์ก็จะบังเกิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บุญก็ส่งผลเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตามทันนะครับฉะนั้นแล้วการตัดสินใจทำบุญแบบทันทีทันใดปลื้มในบุญปลื้มในกุศล ทุกครั้งที่ทำระหว่างทำ
กำลังเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพกลับถึงบ้านกลับถึงภูมิลำเนาของท่านด้วยความปลอดภัยนะครับ
คือชื่อเออเป็นสองคน
หรือท่านใดจะร่วมช่วยกันเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้เก็บเศษขยะนะครับร่วมกันเป็นงานบุญแต่ผมก็ต้องขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับตอนนี้พระก็ได้เดินบิณฑบาตบริเวณรอบโบสถ์นะครับ
เดียวได้
น่าจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
แล้วนี้ผมจึงขออนุโมทนาบุญครับกับทุกท่านเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพกลับถึงบ้านกลับถึงภูมิลำเนาของท่านด้วยความปลอดภัยนะครับภูมิลำเนาของท่านด้วยความสดชื่นสดใสอิ่มเอิบในบุญนะครับตอนนี้ก็น่าจะ ท่านแล้วถ้ามีก็อาจจะจัดนะครับอาจจะจัดเกิดหลายท่านอาจจะสงสัยผมก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เช่นกันว่าจะเป็นเดือนไหนที่วันขึ้นสิบห้าค่ำ ตรงกับ วันพุธนะครับฉะนั้นแล้วทุกท่านกลับไปถึงบ้านต้องไปเปิดปฏิทิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูแล้วแหละว่าเออมีวันไหนนะที่วันพุธตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำนะครับฉะนั้นปีหน้าถึงจะสามารถจัดได้นะครับแต่ถ้าปีหน้าไม่มีก็คงจะไม่ได้มีการจัดตักบาตรพระอุปคุตอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับแต่กุศลผลบุญทุกท่านสามารถสั่งสมได้ทุกวันสั่งสมได้อย่างตลอดต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นวัดที่ท่านคุ้นเคยวัดใกล้บ้านหรือจะมาที่วัดตาด่านทางคณะกรรมการทางพระ พระคุณเจ้าทุกรูปก็ยินดีต้อนรับที่จะรับทุกท่านเข้ามา เอาละครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์บอกกล่าวให้ทราบนะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยๆทยอยรถออกเนาะเพราะว่าเราจอดซ้อนกันหลายคันใจเย็นๆกันก่อนนะครับใจเย็นๆกัน